สบายดีพี่น้อง สบายดี สบายดีทุกผู้ทุกคน สบายดีคุณตาคุณยายพ่อตู้แม่ตู้สบายดี ทุกคนแม่ลิงหั้นก็มาแต่ในเมืองพี่น้อง ไปในเมืองได้ต้นหมากได้ต้นบักหุ่งมา <laughs> เออแม่ได้เฮาเอาจกเสียมหญ้ามาให้เจ้า เสียหญ้ามาให้เจ้า มักอันจกเวอๆน่ะ
แต่ก่อนนั้น
หนักๆได้
แต่ก่อนนั้นเสียหยังก็บ่ได้
หนักๆใหญ่ๆเสียมมันก็ยังอันไม่เป็นอยู่ เด้นี่แม่ให้อีพ่อตอกเหล็กตะปูให้ แม่ เสียหญ้าสวน เจ้าผู้ดุนะ
มันยากมันเสียได้แล้ว
มันยังไม่เป็นนี่ มันบ่ทันได้แห้ง เสียผู้ดีคัก เอาเหล็กตะปอกตะปูตอกใส่
เออ น้ำมันน้ำมันนะ
อืม
โอ้ยสิไปเสียเลยที่เกาะมันแท้มันไปซับตีนคนบ่
แบบ ระวังล่ะเฮ้ย
อืม
เพื่อหลายปีมันก็จ่อย
มันมันเกาะมาหาพระเจ้าเขาเด้อ
เออ พอดีแล้ว
พระเจ้าคือเห็ดเกาะมาแท้
มันมีหมากน้อยกว่านี้ หากบ่เอาในเบี้ยหมักหุ่ง เพิ่นว่าหมักหุ่งเตี้ย จักหมักหุ่งอิหยัง ปลูกอีใน มาเบิ่งกันพี่น้อง ของมาถึงบ้านแล้วเป็นที่เรียบร้อย คือหยัง อันนี้คืออะไร คือมาใหญ่เพิงเวิงแท้นี่ นี่ไง <laughs> ใหญ่ค่ะกะลิ มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องว่าคือหยังแม่ลิงสั่งมาแม่ลิงสั่งมานี่ งบหลายหมื่นพี่น้องเพื่อมาฮอดบ้านเฮานี่หืมแม่เอานอนลงด้วยค่ะแม่ อันนี้คือหลังคาพี่น้อง <laughs> แกะดูค่ะโหสีดำแม่ลิงสั่งสีดำ อันนี้รถรถซาเล้งรถพ่วงพี่น้องแม่ลิงสั่งมาแต่ฝั่งไทยเนี่ยนี่นะแม่ลิงอันสั่งมาแต่ฝั่งไทยสิมาเลาะขายน้ำสิมาเลาะขายน้ำจ้า นี่จะประมาณนี้พี่น้อง อันนี้หลังคา อันนี้หลังคาแกะออกแล้ว นี่ไงซาเล้งรถพ่วง สิท้าสั่งเพิ่นมาจอดใส่กับรถจักรให้ เป็นอันสั่งมาจากประเทศไทยแม่ลิงเห็นใน TikTok เนาะ เห็นแนวนี้แนวราคาบ่ได้ถูกๆเด้อพี่น้องหลายหมื่นเติบ หลายหมื่นเพื่อสิมาฮอดเราเพื่อสิค่า ขนส่งค่าข้ามเรือค่า มาส่ง สมบูรณ์การช่าง ก่อนอื่นก็ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อเนาะขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ ก็มีมีหลายอย่างมาพี่น้องมีตีนรถตีนรถแม่ลิงก็มาแล้วผู้ยางรถสิไปเปลี่ยนในเมือง แล้วก็โหลแก้วมีโหลแก้วมานำ โหลแก้วจะประมาณนี้ ว่า เจ็ดจุดหก บ่นี่ฮะ โหลแก้วจะประมาณนี้ สั่งอันแม่ลิงสั่งมาใส่น้ำส่งน้ำใส่แล้วก็ไปเลาะขาย ก็สิประมาณนี้มีโหลแก้วตั้งแปดใบ เด้ก็สิซบใส่ประมาณนี้เนาะพอดีเพิ่นเฮ็ดร่องอันนี้ก็พอดีเลย เพิ่นเฮ็ดร่องให้แนวนี้นะ เสื้อ เพิ่นเฮ็ดร่องให้พอดีเลยนี่พอดีมันบ่แล่นไปแล่นมา พอดีค่ะได้ใส่ฮอดแปดโถแปดซอง หนาใหญ่แฮง ตรงท้ายก็มี รีวิวพี่น้องเดี๋ยวสิรีวิวให้เบิ่ง <laughs> ถ่ายแม่ลิงกันเสื่อมแล้วก็แม่ลิงสิมารีวิวเบิ่งรีวิวให้เบิ่งเนาะ อันนี้แม่ลิงสั่งใหญ่ ยางรถก็มาแล้วโถแก้วก็มาแล้ว
มาเล่นเด้อ
รอแต่ช่างมาเชื่อมให้บัดนี้
มาเล่นบาร์บี้เด้อ
อืม ก่อนอื่นก็ ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่หลายๆเด้อเนาะที่ฝากเครื่องมาให้แม่ลิงแล้วก็
มาเล่นกัน
ซื้ออุปกรณ์ทำมาหากินให้แม่ลิง ลงทุนใหญ่แฮงสุดนี่พี่น้องลงทุนหลาย อันนี้จะเป็นโหลแก้วเพิ่นห่อมาให้อย่างดี อันนี้ของน้องมีบุญอันนี้แม่ลิงสั่งมา
เป็นยังแม่
มันคืออีหยังวะ
แม่เล่นข้าวเล่นปับอีบเด้อ
อืมเล่นเป็นบ่
เป็น
จักเอิ้นอีหยังแม่ลิงสิประกอบซะก่อน
ปับอีบ แม่มันเอิญปับอีบ
แม่ลิงอันกดในอันตะกร้ามา
แม่ มันเอิญปับ
สบายดีพี่น้องสบายดีสุขทุกคนสบายดีอีกรอบ สิมาต่อนี่ สิมาต่อนี่ให้น้องมีบุญต่อบ่เป็นแบบก็บ่มี
เล่นกับต่อเป็น
จะเขาเอิ้นอิหยังพี่น้องมันจะเป็นคล้ายๆแบบนี้ แขนแล้วก็ขึ้นขี้แล้วก็โยมโยม
กับป้าล่องบ่
อืมเดี๋ยวหาแบบก่อน
เอาหูนี่ที่อะไรแม่เอามาให้เฮานะอยู่นี่เขาสิให้เฮาสิเขียนให้เบิ่ง
โอ้ยอย่ามาวน
ขอดีเด้อ อื
เดี๋ยวสิต่อให้น้องมีบุญก่อน
ม ใส่ เลขหนึ่ง อืม ดี
ก่อนอื่นก็ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อขอขอบพระคุณผู้ใหญ่เนาะที่ซื้อ ที่ให้อุปกรณ์แม่ลิงมาทำมาหากินเลาะขายน้ำแล้วก็ขอบพระคุณคุณตาคุณยายที่ผากยางรถมาให้แม่ลิงแม่ลิงสิได้เปลี่ยนยางรถแล้วบัดนี้ ขอบพระคุณหลายๆเด้อขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งให้พ่อแม่อยู่ดีมีแรงเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรลูกหลานตลอดไปเด้อพ่อแม่เด้อสาธุขอขอบพระคุณหลายๆกำลังสิมา น้องมีบุญนอนแล้วก็ตื่นแล้วกำลังสิมาต่อ จะเขาเอิ้นหยังเนาะ นี่แหละแม่ลิงสั่งน้ำนี่แหละมา
เฮ้ยลิงอยากเล่นแม่
โอ้แบบมันเป็นแบบซี่ ต่อกันแล้วนี่
บักเกย
ต่อเลขใส่กันก่อน
ถ้าไปคิดแผล
ให้อันกุญแจให้อุปกรณ์มา เห็นน้องมีบุญบ่ค่อยย่างบ่ค่อยยืน เลยว่าสิสั่งมา เป็นคล้ายๆว่าเอามาสวมใส่แล้วก็ยืนแล้วก็ดีดดงดงดงหั่นเด้เนาะ เอ้ย
จะออนที่ซาได้บ่
อืม อย่าขึ้นของน้องได้เหรอ
ขิน
หึ
ขิน
อ้าวมันก็ฮักเหรอวะ
เป็นหยัง
มันก็ฮักของน้องเหรอมันบ่แม่นของลิง
นี่แม่ แม่
หึ
แม่เห็ดแน่แหนมดู ให้มันแหนมเถอะบางทีได้ ไม่อ้วนอ้วนเนาะ
หัวตรงนี้คือยาวเกิน เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าต่อแล้ว ถ้าถ้าเบิ่งว่าต่อแล้วสิเป็นจั่งใดสิถูกบ่
ถึงไม่นอนเนี่ย
อืม
แม่
โพด อย่ามาเฮ็ดซบแหวซิเด้อ
แม่ให้น้องมือนั่งหนักเลย
แล้วแล้วพี่น้องแล้วแล้วเฮ็ดแล้วเรียบร้อย แน่ให้จนซบแหวซบแหว ให้จนซบแหวซบแหวเฮ็ดเกือบบ่แล้ว เฮ็ดผิดเฮ็ดถูกเบิ่งแบบในโทรศัพท์ เบิ่งโครงร่าง มาแม่สิพาขึ้นนั่งมา มาลิงกันมา
นั่งนี่หนีบ่ให้ไม่วันนั้นนั่งนี่หนีบ่
เออ เออ ขึ้นแนวใดบัดนี้ ตีออกลิง เบิ่งสิพาขึ้นนี่
พี่ออกไปเลย
ตีออก
พี่ออกแล้ว
มาทางหลังนี่
คืนบอก
ขึ้น
คืน ไปเกิด
โอนชิซา ชิซาชิซา
แม่พี่มันอยู่ในพี่ไหน แม่นั่ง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 เออพี่ชาย
เบิ่งสิย่านเฮีย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะชุกชุกเอ้ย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  โอ้ชิชาปะ เออชิชา อีนะ
เอาขาน้องลงนี่นี่
โอ้ย
ขาน้องลงนี่
แม่มันเอาออกมาได้อ่ะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ เบ๊เบ๊เบ๊ป้าป้าค่ะบริษัทนะ
เออ ยังสาวผมบอก ได้สิได้ได้สิได้อยู่ บ่อยู่ เขาบ่มาตอนแรงเลย สีแรงแรงยายไปลองหน้าเมื่อกี้นี่ พี่น้องให้แทบเป็นแทบไหลอ่ะปิดไว้ลูก โอ้ ทำอีทให้สิเป็นสิตายพี่น้อง ให้สิเป็นสิตายสุดท้ายผัดอยู่นิ่งๆมีบุญ บุญมี ฮะ เล่นท้องยางวะลูก <laughs> เต้นนะแม่ เล่นท้องยางวะ ม่วนบ่เล่นท้องยางนะ
นะ
ม่วนบ่
อ่านซาละอีอ่านซาอะไรเด้อ
เออ ม่วนบ่
บุญ อ่านซาละอีมีบุญ
ประกอบแล้วก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง จะเข้าเอิญเนี่ยก็ไม่ลิงเออลืมแหละอาจจะเอ๊ะ มันสิมีขาจ่างออกประกอบ มาประกอบหัวเล็กอันโป๊ก ลงเซอันคอตัวเอง ประกอบโบเป็นให้เนาะ บุญ ม่วนมาลูก อ่ะยืนนะแม่ เต้นนะแม่ยืนนะแม่ จ้าเล่นท้องอย่างเซยแบบนี้ บุญเอ้ย บุญ เล่นท้องอย่างเซยอยู่ ขอได้ไหม ขอแน่ โอ้ยอ่ะยืนยืน พี่พี่พี่ อ่ะยืนยืนเลยแล้ว เฮ็ดยัดยัดยัดเอออ่ะเต้นเต้น ตะกี้น่ะให้เพิ่นย่านทำอิฐนะเพิ่นบ่เคยเขาห้ากะเขาทำอิฐเลยเนาะ นานอ่ะเก่งเก่งเก่งไอ้บุญเก่งเก่งเอ้ยเฮียนยืนเด้อบัดนี้เด้อ หลาเฮียนยืนเด้อบัดนี้ แม่ลิงไปกดได้ในอันกะตะกร้าอันใน TikTok มา สั่งมา พันกว่าบาทพี่น้องพันกว่าบาทพันหา เมิดสูตรเมิดเหล็ก ดึนดึนดึนอันนี้สิบ่แพงเนาะอันนี้สิบ่แพงประมาณร้อยกว่าบาทนี่แพงน้ำเหล็กนี่ แพงน้ำเหล็กเห็นเหล็กเห็นราคาเหล็กนะพันสี่กว่าๆรวมกับอันนี้เป็นพันห้า โอ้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 ยอุ้ยอุ้ยเต้นดึดลอยมาสวนน้องเต้นดูลอยสวนน้องเต้นได้ไหมเต้นให้น้องเบิ่ง
ตึงตึงตึง
นี่มาข้างนี้เฮ้ย อย่าดิอ่ะเต้นเต้น
ตึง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 
ดึงจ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 ึงหามหามเต้นลูก
ตึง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 
เอออ่ะเต้นเต้นเอ
ตึง
อมาหามก็อยากเต้น
ตึงตึง
เฮ้ย <laughs> น้องก็อยากเต้นคุณ
โอซิซาดูโอ
อืม
ซิซา
อย่าจับอย่าจับอย่าจับบอบอน้องย่านบอโอนให้น้องเต้นอย่างเดียว
โอซิซานะ
จึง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 
ตึงตึง
อ่ะเต้นเต้นเอออ่ะลองเพลงพอ
ลาลาลีลาลาตะตึง
แม่ โอ้ยจังมีบุญเด้ แม่ใหญ่กับแม่ลิงมาฮอดกับไปหน้าแล้ว แม่ลิงฮะกลับมาฮอดแล้วก็เพิ่นก็ไปนาเลี้ยงงัวพอดีสามโมงกว่าๆนี่แม่ใหญ่มาเห็นแม่ใหญ่ก็สิหัวได้นี่ถามพ่อใหญ่มาเบิ่งอยู่นี่ <laughs> มาเต้นให้น้องเบิ่งร้องเพลงพร้อมเร็วๆพี่มายืนวางพี่มายืนวางพี่อย่าพาวาดรูปนะ วาดรูปอิหยัง
บ่แม่นเขาเคลียร์เขาเคลียร์ซ้ำที่บน
อืม
เฮียนหนังสือ
เออเอามาเต้นให้น้องเบิ่งก่อนพวกน้องอยากเต้นนี่
ยา
อ่ะเต้นลูกเต้น
ยา ยา
เออย่างย่าง
แม่ห้องเฮาให้มีบุญในเขาห้องได้บอก
อืมอืมอืม
แล้วเขาก็สิซ้ำมีบุญเขาก็มีบุญบ่ได้มีบุญ
กะสีหกนี่เด้อพี่น้องฮะก็เอาเครื่องลงเอาหยังลงเพิ่นอันมาส่งแม่ลิงเพิ่นบ่อยู่บ่ได้แม่ลิงกลับมาบัดนี้
มีบุญที่บ่เก่งนะสิเขียนหายเบิดเลย ยา
มาสะเครื่อง
ยา ยา
ลองเพลงหน่อยแม่
ยา ยา
ลองลองเพลงยังได้ คือดู
ส่งยังแบ๊ก
อ่ะลอง
ส่งยังแบ๊กแซกยังแบ๊
เต้นให้น้องเพิ่งบอม
เธอไม่แน่เธอละแท้จังบอยทองก็ละแบ๊ แบ๊
มีบุญบ่สนใจซะ หันมานะแม่มีบุญ
ฮัลโหล
บ่ให้น้องหันเองอย่าไปจับเลยน้องย่านในจับหมุนน้องย่าน มีบุญตรึงตรึงตรึง
อยู่มันเต้น
อืมตรึงตรึง ขามันบ่ซื่ออะ
เต้นดู
เออย่างมาลูกเออเก่ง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 ตบมือลิงตบมือตบมือลิง
แกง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 
ตบมือตบมือตบมือตบแหงแหง เออเก่ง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  จะเอะ อีแม่อยู่พี่ เออ อีแม่อยู่พี่นะ
พี่เว้ยอย่าหาไก่มาเฮียหนังสือเร็วๆอันนี้กอก่อหยัง
เออ กอไก่อ่านนะแม่
โมแม่นกอไก่เลขหา
เออเจ
เลขหาเลยแม่
อืม
อันนี้ก็เลขหกอันนี้ก็เลขเจ็ดอันนี้ก็เลขแปดอันนี้ก็เลขเก้า
อะเจ อ่ะย่างให้แม่เบิ่งก่อน ย่างให้แม่เบิ่งก่อน
อันนี้ก็เลขสิบอันนี้ก็เลข
ย่างให้แม่เบิ่งก่อนเร็วๆคนเก่งนี่
ห้า อันนี้ก็เลข แปดผู้ใด
อ่ะเต้นเต้นเต้นเก่งเก่งเก่งคันหูว่าเจ้ามักแม่ก็ซื้อมาให้แต่โดนแล้วคันหูว่ามีบุญมักแล้วนี่
เออ ว้า
<laughs>
วว้าวไม่วนจะสวยแฮะ
อืม
เอาสีสวยสวย
อืม <laughs> ก้าวขายังบ่ทันเป็นอยู่ ก้าวขาบ่ไป เอ้า เอ้าเอ้าเอ้าโอ้ยเก่งเก่งโอ้โอ้ เก่งเว้ยคนยังมาเก่งนะผู้พุ่นพุ่น ไปลิงเฮ็ดหยังผู้ไปลิงเล่นกับน้อง คันฮู้ว่ามีบุญมักแม่ก็ซื้อมาให้แต่เฮิงแล้วแนวนี้พุ่นอึบอึบ โอ้ยดีใจเด้ ดีใจบักหลามักนี่เด้บักหลาสิย่างเป็นแล้วบัดนี้ บักหลาสิย่างเป็นแล้วเออเออ อีแม่ก็สิได้ไปหาขายของขายน้ำแล้วคันแนวนี้คันเจ้ามักแนวนี้ลูกเฮียนขี่แต่ละมื้อแต่ละมื้อนี่เจ้าว่าแข็งเนาะ
แม่เฮาอยู่รถกับแม่เด้ออยู่นี่
อืม
เฮาสิอยู่ซอยแม่
บางหำอยู่เฮือนเด้อ บางหำบ่แล้วเหยจะไปหยังรถถีบ
เฮาก็เอารถถีบไปนำเด้อ
บางหำอยู่เฮือนนำแม่ใหญ่เด้อ แม่สิไปหาเลาะขายน้ำหาเงินซื้อนมให้บางหำเด้อ เล่นแนวนี้อยู่เฮือนเด้อเล่นถามแม่เด้อ
ถ้าเฮาก็ไปกับแม่เนาะแม่
โดย เออพุ่นโอ้ย แพงเด้ลูกชายข้อยเด้ เอ้ยพุ่น
อืม
ซาเล้งมะลิงก็รอแต่ช่างมาเฮ็ดให้บัดนี้พี่น้อง รอแต่ช่างมาเฮ็ดให้แล้วก็พร้อมออกเลาะขายบ่ต้องย้านฝนเพราะว่ามีหลังคาอันนี้คือหลังคา อันนี้คือโตซาเล้งมี มีห่านเกาะห่านออกมาให้อีก หม้องวางโถแก้ว หม้องใส่น้ำแข็งทั้งน้อยทั้งนอกทั้งใน วางของโอ๊ยส่ำสิเลิศ ส่ำสิเลิศแรงคักอีหลี คันแรกย้านคันแรกอยู่พี่น้อง <laughs> คันแรกของหมู่บ้านอยู่ซาเล้ง มีหลังคาแล้วก็สั่งมาแต่ไทยแบบนี้งามแบบนี้ คันแรกของหมู่บ้านเลยขอขอบพระคุณหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจดีเด้อที่ต่อแข้งต่อขาให้ทุนแม่หลิงหาอยู่หากินเนาะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยดีใจเด้เห็นลูกแนวนี้ก็ได้ มีแฮงไปเลาะขายของบัดนี้ อีแม่มีแฮงไปเลาะขายของแล้วคันเป็นแนวนี้นะ เต้นอยู่โด่ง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 เมื่อยบ่ลูกเมื่อยก็เซาเด้อ เอ้า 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 เมื่อยก็เซาเด้อ แม่สิไปเก็บของบัดนี้ฟูยังหยายแก้มันแต่หอดผู้หอดพี่ อยู่หลังรถอีกเต็มอยู่ ต้นไม้ มานี่ก็ขอลาเด้อ ขอขอบกำลังใจทุกกำลังใจเนาะขอขอบใจป้าลุงผู้ใหญ่ใจดีสุขุทุกคนที่บ่เคยถิ่มปาแม่ลิงเนาะซอยสู้มาโดยตลอดไปแล้วบ๊ายบาย สบายดี จ้ะ สบายดี <laughs> สบายดี <laughs>